สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาโขกเขาป่าค่ะพี่น้อง พิกัดไม้เก่า อำเภอราศี
ไป บอกแล้วก็ลุยเลยครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับผมสวัสดีวัน อังคารที่22 สิงหาคม 66ครับ ไปย่างมาได้สักพักพี่น้องพอแล้วครับหมู่แรกแหกมันครับ นี่เหมือนเดิมครับ ปาอำเภอราศีครับผม
มื้อนี้มาสาย
เฮ้อ
ขาลอน
ขาลองเพราะว่าดอกบานแล้วเด้พี่น้องบ่เอาขาบ่ เอาทางไหนก่อน เอาเลย ขางามๆมือเก่าแล้วครับพี่น้องถึงดอกสีบาน นี่ผมจะดึงมาทางสี่ เอา
เครือน้ำเครือ ขาบอน งาม ว่าสิหยุดละเด้ มันหำห่อนแหม่
มาหอดปลาประมาณ8 โมง 9 โมงครับ
9 โมงพอเหี้ยเกือบ
หอดปลา9 โมงตอนแรกมื้อนี้ว่าสิบ่ได้มาเด้มื้อนี้ ว่าสิเฮ็ดอัน ตำบักหุ่งกินอยู่เรือนนั่นเด้ คิดไปคิดมาก็เลย บ้า หำฮีหำฮ้อนนะพี่น้อง
น้องเป่งกันนิกาเขาส่วน มา
ภาพเขาคือเป็นจั่งซี้วะ ยายแมงมุมถึกเล่นกล้องบ่
บ่ แจ๊กดิ
เอาหมู่นี่มันแล้วก่อน
เจ้าต้องสังเกตหน้ากล้องก่อนที่สิถ่ายไหมโอ้
สังอุปา
ย
ด เฮ้ย ให้สาวเจยเขาฟังพุ่นครับผมจะเขาฟังนี่ ดอกเดียวนะ
สอง
ดิ
อันเฮ็ดบวกไผ่บ่ เฮ็ดบวกไผ่ปานนี้ปีนี้บ่นี่เนาะ
แมนแมน สีบ่เข้มครับ แต่ว่าขานี่มาตรฐานเลย
อุ้ย สับจนกระโดด คนกระโดด
ฮะ ไปลุ้นกันต่อหมู่อีกหมู่ไหมครับพี่น้อง โอ้ยมาบ่ทันครับพี่น้อง บ่ทันเลย มึงก่อนสำรวจก่อนดอกใดเอาใด เบิดสิทธิ์ทุกดอกครับ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไป เอาเจอพอแล้วครับพี่น้อง เห็ดปวกจิกดอกหนึ่งพะนะงามๆพะนะ ไปเบิ่งกันนะ โอ้งามอีหลีตัวละ เห็ดปวกงามทุกดอกครับขา มานี่ จับ อุ้ย หนามคอง อีหลี
โอ้ยจังสีว่า กระดูกกับพวกกระดูก ลูกเอาเลย
ลงกันเลยครับพี่น้อง
ยังได้อยู่
ได้ เป็นหยังสิบ่ได้
บ่ทันเฒ่าซ้ำหมู่วังหนึ่งเนาะ
อันนั้นเพิ่นบ่เอิ้นเฒ่า
เอิ้นว่าจังได
อันนั้นนั่นกินเกลือก็บ่เค็มแล้วอันเป็นคนนั่น
ผู้ป่วยติ
มันคักก็
ผู้ป่วยติดเตียง
คักก็คำว่าชราแหมพี่น้องหมู่ว่าหั่นแหมคือเพิ่นปลดระวางแล้ว พี่โอ้ย เออ
บ่ต้องขุด
บ่ต้องใส่เสียมครับดึงเอาเลย นี่บ่ต้องไปซีเรียสกับขาเห็ดครับพี่น้องได้น้อยได้หลายได้ยาวได้สั้น
ที่เหลียดอยู่คันดอกตู้
แม่นอยู่ดอกตูม
เพราะว่าเห็ดปวกไฟนี่มัน ขางามอีหลีคันแม่นดอกตูมเด้
ก็ความแซ่บที่สุดก็อยู่ขานั่นล่ะพี่น้อง
ดอกนี่จังซี่นี่ไปแกงใส่บักบวบ
แม่น หมกก็ได้
แม่นอยู่ หมกใส่ผักอีตู
ครับแม่นถูกต้อง
หมกใส่ตอง โอ้ดอกบานๆจังซี่แหละ สิเต็มตาไว้
อ่ะบ่เป็นหยังครับ ดอกงามดอกบ่งามก็ถือว่าดีครับขอให้ได้ไปก่อนนั่น
ดีกว่าบ่ได้
แม่น อ่ะ ออกมาได้บ่หนามล้วนๆนี่นั่น
น้ำว่าดึงเสือขาดอยู่ปัดปัดปัด
<laughs> นี่แหละครับบูป่าบูดงพงไผ่ไป
สิบอกก็ต้นบักตองแหลงอีหลีพี่น้องมันเป็นต้นบักตองแหลงคูมันบ่แม่นต้นอีหยัง ก้น
ก้นคก
ก้นโคกก้นอัตโคกอีหยังเขาว่านี่ นี่ตัวนี้ต้นแม่มีหน่วยนี่ นี่บักตองแหลง
แม่นดีๆนั่นแหละพี่น้อง
เออ
นั่น
นี่
ตองแหลงครับ
ตองแหลงนี่ ไม่ ไม่ยังว่าเป็นมีแต่โกบักตองแหลงส่วนมากสิเป็น ตองแหลงบ่หน่วยแหม
แม่น
ตองแหลงคือตองแหลงเป็นหมัน
เป็นภูมิมีแต่ต้นซื่อๆ มันยังคือหงายท้องจังซี่
ไก่ป่าให้กิ่งกือเขี่ยผู้นี้ห้อยเขี่ยปึก แล้วแต่ขา ดอก โอ้เห็ดปวกจิกตัว
มามามา ดอกตรง เท่าที่เห็น3ดอก
สี่สาม
สามเห็นสาม
โอ้ยเพิ่นเอาเลยนี่
แม่น เพิ่นเอาดอกตูม
เออ เออ ดีแล้วดีแล้ว
เอาเลยเอาเลย ดีแล้วดีแล้ว โอ้ยขาเห็ดแม่พี่น้อง
นี่คันดอกใหญ่ขาก็ใหญ่
เอ้ย ไป โอ้เพิ่นงัดเอาว่างั้น แล้วดอกบานเพิ่นคือบ่
เว้ย
จั่งใด
เพิ่นมาเอามื้อคืน
นะ
อือ
มีบ่ ดอก
กระดูกเฮ็ดบวกไฟเด้นี่
ปลูกไฟแล้วเนาะ
ให้ดอกบัวขาว โอ้นั่นดอกบัวแดง
เออดอกบัวขาวนั่นล่ะ
โอ้สุดเด้นี่ อันที่สุดต้องกลเอาคือมันหอย
ขาเป็นเกี่ยวเลยพี่น้อง
ขายาวกว่ากระตา
ป๊าด
สุดยอด
คอมเมนต์ทางเพจก็อย่าน้อยใจเด้อพี่น้องเด้อ ตอบบ่ทันครับ
ตอบแต่หลายบ่ได้
ตอบหลายบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่า
คือปิดกันคือ
ผิดกฎครับถูกปิดกั้นครับ
หลายอย่าง
ถูกปิดกั้นการมองเห็นแน่ ยังปิดกั้นการสร้างรายได้แน่ครับถ้าตอบรัวๆนี่ ตอบได้เต็มที่เอาง่ายๆเลย20คอมเมนต์ครับ <laughs> ท่านใดที่เฮ็ดเพจนี่ก็สิรู้ดี แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์ครับอ่านทุกคอมเมนต์เลยมีแต่แฟนตัวยงของเราทั้งนั้นเลยครับขอบคุณมากๆเข้าใจเด้อครับเด้อแจ้งให้พี่น้องได้ทราบครับ
ออกมาขอนใหม่
หมองละดอกสองดอกเติมกันไปครับพี่น้อง
ตัวนี้บ่เอาดอก
บ่เอา
ได้เยอะว่ะ เป็นหลายเจ้าว่ามาเด้อ
เห็น เห็นในยูทูบคือจังเห็น
3 โมงเช้าค่ะอย่ามาถ่ายคลิปข่อยเด้อ
อันเห็นเจ้าในยูทูบคือจังสีอ้วนๆแบบมาเห็นตัวจริงคือตัวบ่ใหญ่
มา จอย
บ่สาวเจ้ยบ่
โอ้ฉันจะเป็นเบาหวาน
สาวเจ้ยพาเลาะมีหุ่นดีเสียงดี
สวยหุ่นสวยหน้าตาก็สวย
อ้ายพี่น้องบ้านโคกค่ะ อุทุมพรพิสัย
บ่ทันได้บ่ทันได้ กำลังสิพวกแกล้งล่ะ
ได้คนละแกงหน่อยนึง
ได้แกล้งดอก
ใส่น้ำหลายๆใส่บ่
ค่อยค่อยเบิ่งได้ว่า
ใส่น้ำหลายๆเอาตอนมันได้กินหลานกินน้ำมันก่อน
เอาลุยเลย แนวติดไม้ติดมือกลับบ้านครับพี่น้อง
มันหอยมันเทียน หมู่บ้านหวานแซ่บแซ่บ
หวานเดี๋ยวเนาะน้ำตาลไหม
หวานมันหอยมันเทียน แม่นก้นถือเครือมันหรือเครืออีล่มนี่ อุ้ย แม่นบ่ละยะ
หมู่เครือมันน่ะเด้อบาด
เอา อาจารย์ไปเลยจ้ะ
เขาให้ขุดตรงๆอย่าฟ้าวงัดหัวกระมุนแล้วเนาะ
เงามันจักอยู่ไสหาเงาก็บ่พอบัด
เป็นหัวคือเป็นตอนเนาะนี่เนาะ
โอ้ยซ้ำนี่แสดงว่าลงเลิกมันกำลังอันนี้ถือป้าย
ดินทรายเด้
โอ้
โอ้ยเต็มเลย
บ่ได้เลียดอกพี่น้อง บ่คือ
ถมไว้ถมไว้ พากันให้มันได้ต้มเด้อ สองคนนั่น
คันนั้นคันที่ได้ต้มต้องเอายากันยุงมาจูดนำ
เอาให้ได้ต้ม
แม่น ต้องกลนเบิ่งซื่อๆว่ามันหัวหรือบ่
ตาตอดโอ้ยตาเพ่งไปทางไหน
จัก เพ่งหอดรถแล้ว
โอ้ยจอยโพด
จ่อย
จอยบ่อ้วน
จอยแล้วแถมอยู่เลิกอีกเด้นี่
กินสายเนาะ
โอ้บ่ได้เลียดอก
แสดงว่าป้านี่พุ่นละ เดือน
ออกภาษา
แม่นเดือนออกพรรษา <laughs> เดือนใดแย่หัด
เดือนกันยา
สิงหากันยาตุลา ต้นตุลาบ่
ตุลาเออแม่นเขาว่าต้นเดือน
ฮะ
พอแล้
ก่อนสิฮอดรถครับพี่น้อง
ว
ก่อนจะถึงรถ ถือว่าเป็นกำไรครับผมอีกจักหมู่ก่อน
กำไรหรือว่ากำไร
กำไร ดินมันก็บ่ อ่อนปานใดดอก
โอ้ขาด
อันนี้ต่อเพิ่นติ
เมนเมนเมน โอ้เจ้าคือตาดี
ว้าย ตาเฮ็ดปวกคักๆเด้นี่
งัดอยู่ มันบ่หลายก็เลยส่งเสียงได้ คันหมู่ใหญ่สิบ่ปาก อุ้ย พี่
ไป อ้อมโพนอยู่ครับพี่น้อง
อืม
หลับตาเด้อพี่น้อง
แต่ว่า ไม่ต้นแดงต้น ต้นแดง
แดงคือแต่โอแดง ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ดอกตูมก็บ่แดงเด้อ
ตูมก็บ่แดงดอก
นะ แดงน้อยๆ
เอาได้บ่ล่ะนี่
ค่ะ
ดอกนี่แม่นบ่นี่
ยังบ่ส่วนขา แต่ขา
เอาแตะขาครับหมดยัง
หมดแล้ว
นั่นเด้ฟังพุ่นเด้
ไหน
ติหมดแล้วติ
หมดแล้ว
ไป ถอนทับ ถอนทับแล้วครึ้มฝนมาแล้วครับพี่น้อง มึงบรรยากาศเอาโลดครึ้มแล้วครึ้มแล้วไป รอสรุปยอดครับ
ไป
สรุปยอดครับมานี่
ไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง เห็นหนทางแล้วมีแห้ง ไปละค่ะพอได้แกงหนึ่งอยู่ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้
แกงไงอยู่บนนี้นี่พี่น้อง
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องเมื่อนี้เมื่อสิ้นกันสุขคนครับผมสวัสดีครับ
ฝนตกอย่างคักเลยค่ะพี่น้องออกมาท่านพอดีว่าสั่นนะแห้งแต่ น้ำปลานี่หนาตึ๊บเลย ออกจากป่าท่านพอดี
ฝนตกแน่